สุไลมาน สั่งเอสตราด้าป้องกันไฟบังคับกับโรมัน ประธานใหญ่มัวริซิโอ สุไลมานได้ออกมากล่าวว่าผู้ชนะของคู่นี้จะได้ขึ้นชิงแชมป์ WBC Franchise ในไฟบังคับกับฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้าเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้และ Super World Champion WBA ชาวเม็กซิกันทันที โดยก่อนหน้านี้นั้นทางสถาบันเองเคยบอกในวันจัดตั้งแชมป์ WBC Franchise ว่าเจ้าของตำแหน่งแชมป์เส้นนี้จะไม่มีภาระในการป้องกันแชมป์ภาคบังคับแต่อย่างใด แต่ล่าสุดประธานมัวริซิโอ สุไลมานก็ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่า ตอนนี้ผมได้สั่งการให้เอสตราด้าต้องป้องกันแชมป์กับโรมันอย่างเป็นทางการแล้ว และความจริงแล้วทั้งคู่เคยถูกประกบคู่กันเอาไว้ก่อนในวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา แต่คู่ชกของโรมันต้องถูกเปลี่ยนแปลงไปในภายหลัง เนื่องจากทางเอสตราด้านั้นติดโควิดเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่เดือนมกราคม แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่ทั้งคู่นั้นจะต้องมาพบกันอีกครั้งเป็นหนที่ 3 ซึ่งเวลานั้นมันก็ควรที่จะได้รับการกำหนดปากธงไปก่อนให้เรียบร้อย ส่วนสถานที่นั้นก็ค่อยมาคุยกันในภายหลังก็ได้ ประธานใหญ่ WBC นายมัวริซิโอ สุไลมานกล่าวนั่นเอง